คุณพบกับผมเช่นเคยนะโปรโมทเซิร์ฟมายคราฟต่อเลย อ่ะนี่ก็เซิร์ฟตีพีเว็บโปรโมทไปแล้วก็โปรโมทต่อ เฮ้ย อ่ะ ของ รับของประจำวันก่อนเลย กดก็ได้เงินมั่งได้อะไรมั่งเนาะ พอเราได้สมุดที่มันได้มาแล้วก็มาแลกนะบางทีก็โอกาสดีได้ของเทพ อันนี้ฝั่งเดิมนะครับ มี Facebook YouTube Instagram น่าจะ Google แหละ อันสุดท้าย สปาวมันเหล็ก แนะนำให้ไป ที่สร้างบ้านไกลๆนะ สปาวนี่มันแหลกจริง ประเทศไทย โอ้โหไอรอนแมนก็ยังมี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ของฟรีก็ตรงนั้นนะ เนี่ย เห็นไหม อ่ะ ถ้าจะสร้างบ้านก็มาตรงนี้ หรือไม่ก็หาของอะไรต่างๆ เดี๋ยวจะโอม เนี่ยที่บ้านผมเป็นแบบนี้เพราะผมอยากได้เนื้อซอมบี้ มันก็ขายได้ราคาดีเลย สบาย ตีมันเลย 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 ผมทำแบบนี้ทุกเซิร์ฟเลย ได้หมด ขยับฟาร์มอ้อยต่อดีกว่า ขุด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  วางแบบมาโค เอ้าพลาด ขุดต่อเอ้ยก็ใช้ จอบไม่ใช่ยังไงเว้ วางแบบมาโค ตรงโน้นนะ เมื่อกี้ที่ผมชี้ไปอะมัน ลาวาทะลักออกมา ทำเป็นร่องๆเลย เซิร์ฟนี้สีแดงเขาไม่แจกดินเหมือนเมื่อก่อนแล้วไม้ด้วย ต้องเอาไปปลูกกันเอง ผมเปลี่ยน skin ก่อนเนาะ skin อะไร <laughs> อ่ะ ปีกนี่มันทำจาก โอ้โห ทำจากธงเลยเหรอ เอ้ย แล้วมันทำเอียงยังไงวะ เออ เก่งเก่ง ซ่อมก่อน อะไรขึ้นมาเนี่ย กดไป โอ้ ดาบคม ความคมหนึ่งก็พอ เออ ผมตี 8.25 ประสิทธิภาพ2แล้วพี่ดาวเองเนาะ ขยายก่อนดีกว่า มันแคบ เริ่มบอกไว้โปรเทคผมก็วางนะ วางครบหมดเลย นั่นน่ะ บนกรงสปาเมื่อกี้ ไปว่า ก็อยากได้ธนูอยู่ โอ้โห ดอกจุด้วย รวมไปเลย ของนี้มันนะ ฆ่าต่อดีกว่าไหม เดี๋ยว เก็บอ้อยก่อน ถ้าอยากรวย ผมก็จะทำฟาร์มต้นไม้อยู่นะ มันมีไม้อยู่ให้เราใช้บ้าง เพราะเซิร์ฟนี้เขาไม่แจกไม้ ต้องหาเอาเอง ตอนแรกผมก็ได้ว่าจะเจอกรง spawn skeleton นะ ก็อยากจะได้อะผม พอได้ปุ๊บเราก็สบายไง ถ้าได้แต่ซอมบี้เนี่ย เราจะไม่ได้ส่วนประโยชน์เลย ใช่ไหม เออ ขุดไปเลย ขุดไป ทำกำแพงดีกว่า เห็นแล้วเดี๋ยวคนอื่นมันมาเห็นง่ายไง อุดเป็นหนึ่ง วางสอง ได้ว่ะ เออเลย ขุดต่อดีกว่า เฮ้อ ช่วงนี้ผมจะเงียบนะ